สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผ่านทางช่องสมหมาย ชาแนล ที่รักและเคารพครับพี่น้อง นะ วันนี้นะครับท่านใดเข้ามาแล้วช่วยกดติดตามฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็กดสั่นกระดิ่งนะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับพี่น้อง วันนี้พามาชมปัญหาของนิวอรันวันนี้ครับผม นี่นะฮะ วันนี้เกิดปัญหาใหญ่ขึ้นครับผม นะ เนื่องจากเจ้าภาพ cancel นะฮะ cancel หนึ่งวันนะปกติจะฉายสองวัน แต่เละแล้วสอยดาวนะครับผม เนื่องจากสอยดาวพาโชคนะ รางวัลได้หมดนะฮะ คืนนี้ หนังก็เลย ต้องเลิกทำการด้วยนะ อันนี้เป็นปัญหาใหญ่ของหนังเลยนะครับผม คือเมื่อเช้าก็มีนะ เจ้าภาพติดต่องานมานะครับผมเราไม่ได้รับนะ แล้วมา ช่วง บ่ายสองนะ ฝั่งทางนี้บอกยกเลิกงานหนึ่งวันนะ ก็ พนักงานก็พากัน ปวดหัวสมองพอ <laughs> ปวดหัวสมองกันทีเลยทีเดียวนะ เรียกว่าผิดแผนอันใหญ่หลวงนะ นี่ก็เวลาห้าโมงนะครับผมห้าโมงกว่าๆเก็บ เก็บของครับ นี่ก็เก็บของขึ้นรถครับผมนี่ ตอนนี้ก็เก็บได้ชั่วโมงหนึ่งแล้วครับผมชั่วโมงกว่าๆก็ค่อยๆทำไปครับ ว่าเราไม่มีงานไปไหนครับผม นะ เก็บเสร็จก็พากันกลับบ้านพักผ่อนนะตามอัธยาศัย นี่ครับผม เป็น ที่เสียดายครับผมเป็นที่เสียดายมากๆนะ เนื่องจาก <coughs> เมื่อเช้าถ้าไม่ผิดพลาดก็ น่าจะได้ไปงานต่อนะครับผม นะนี่เป็น เขาเรียกว่า เป็น ปัญหาที่ไม่มีใครอยากให้เกิดนะพี่น้อง วันนี้จะเจอกับนิวอรันภาพยนตร์ครับผม ผมเชื่อว่าอีกหลายหน่วยก็ต้องเคยเจอเช่นกันนะ ไม่เป็นไรครับสู้กันต่อไปครับผมชีวิตหนังกลางแปลงนะ วันนี้ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะพี่น้อง เรียกว่า เราต้องแก้ปัญหา เฉพาะหน้า ตามๆกันไปครับผม ฝากกดติดตามช่องด้วยแล้วกันครับผมแล้วก็ติดตามนิวอรันภาพยนตร์นะ นั่นครับผมหัวร้อนแล้วหัวร้อนแล้วนะ นี่ครับผม นี่ครับผม ต้องมี ร้อนบ้างเย็นบ้างครับพี่น้อง นะผิดแผน <laughs> เอาใจเย็นๆกันหน่อยแล้วกันนะ คอนวอยก็จากจะได้คนละ หนึ่งพัน บาทนะ ก็ตอนนี้ก็จะเหลือแค่ห้าร้อยบาทนะแต่เสียเวลาถึง เกือบเกือบสองวันนะครับผม นะ นี่ก็ เรียกว่า พลาดกันทั้งหมดนะครับผม ต้องมีงุดงิดเป็นธรรมดานะ
ขาดทุกแผนแต่สองอันเลย
นะคลิปนี้ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันครับผมนะ